อันนี้หลายๆคนก็น่าจะทราบแล้วนะคะว่าอิงล็อตเราจะมีทัวร์นะคะที่อเมริกานั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะไป3 รัฐ4 เมือง
ใช่ 20 พฤษภานะคะ วอชิงตันนะคะ ซีแอตเทิลนะคะ 23 ลอสแอนเจลิส แคลิฟอร์เนีย 25 นะคะ แคลิฟอร์เนียเหมือนกัน แต่ว่าเป็นที่ซาคราเมนโตนะคะ ส่วน 29 สุดท้ายก็คือที่ดัลลัส เท็กซัส เลือกได้เลยว่าอยากไปที่ไหน หรือว่าใครที่แบบเฮ้ยอยากไปดูโชว์ทั้งแบบทั้ง 4 3 รัฐเลยก็ได้นะคะ ตามมาได้ก็สามารถดูข้อมูลต่างๆ ได้ในทางเพจหรือว่าทาง IG ของเราสองคนที่เราลงโปรโมทไว้ก็ได้นะคะ
พี่ถามหน่อยหนูรู้สึกยังไงบ้างกับใกล้จะถึงแล้ว
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็เคยคุยกันว่าเราก็อยากแบบไปต่างประเทศเนาะแล้วก็พอมีโอกาสได้ไปเล่นคอนเสิร์ตด้วย เหมือนเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันจากที่มันเคยไกลตัวเนี่ย ตอนนี้คือมันใกล้ตัวมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ไปร่วมงานกับเขาเรียกว่าคนเก่งๆที่ประเทศอื่นๆ คือนอกจากว่าในไทยก็คือมีคนเก่งเราก็ได้ร่วมงานแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้คือแบบได้ไปร่วมงานได้ไปเหมือนเป็นการเปิดโลกเปิดแบบว่าความท้าทายของเราที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก เพราะว่าเราเองก็คือยังไม่เคยเลย นอกจากแบบใกล้ๆเราเคยไปเวียดนาม ไปลาว ไปอะไรอินโด แต่นี่คือไปแบบยุโรปเลยอะก็เลยคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่ความทรงจำดีๆอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
สำหรับพี่ฟ้านะคะ ก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าหนึ่งเลยอะพี่มันเป็นประเทศที่อยากไปมากๆ ไม่เคยไปแล้วก็ มันไม่ได้ไปแค่ที่ที่เดียวมันไปแบบสามรัฐแต่ว่า4เมืองที่เราจะไปคือหนึ่งมันได้ไปทำงานด้วย ได้ไปเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกดีใจคือเราจะได้ไปเจอแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับ inter fan ที่เขารอโอกาสที่จะได้เจอเราอะไรเงี้ยที่นู่นอะไรเงี้ยเหมือนเราได้ไปเจอครอบครัวเพิ่มที่นู่นนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆ